สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าของ peryosei แล้วก็ตัวแทนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ค่ะโอก็จะมาพูดถึงเรื่องของบัตรสมาชิกของ peryosei ที่ลูกค้าเนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาแบบเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องบัตรสมาชิกค่ะ เราก็ให้คือเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้ามอบส่วนลดแล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆ อย่างที่บอกว่าภายในปีนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของ peryosei เนี่ยจะ launch ออกมาเยอะ ลูกค้าก็ยิ่งจะได้รับส่วนลดเยอะนะคะ ก็คือ ให้ลูกค้าเนี่ยสมัครบัตรสมาชิกถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นก็คือซื้อสินค้าครบ 5,000 บาทนะคะ จะได้รับบัตรสมาชิก 1 ใบ แล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอางน่ารักน่ารักนะคะ มูลค่า 790 บาทอีก 1 ใบ ถ้าแบบเสร็จแล้วนะคะโอกำลังทำอยู่ เดี๋ยวจะโพสต์ให้ดูแบบน่ารักมากๆเลย แล้วก็ถ้าเกิดซื้อครบ 10,000 นะคะ ก็จะได้ลด 10% 10,000 ลด 1,000 ถือว่าเยอะนะคะ 10,000 ลด 10% ใช่ แล้วก็การสมัครบัตรสมาชิกของ peryosei เนี่ย เราจะมีสิทธิประโยชน์สิทธิพิเศษต่างๆ ถ้ามีโปรโมชั่นออกมาเนี่ย คนที่ถือบัตรสมาชิกนะคะ ก็จะได้สิทธิประโยชน์มากกว่า แล้วทำไมถึงต้องสมัครช่วงนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นโปรโมชั่นพิเศษเลย เพราะว่าซื้อสินค้าเพียงแค่ 5,000 เท่านั้นนะคะ หลังจากหักส่วนลดไปแล้วนะคะ 5,000 บาทเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนะคะ จะต้องซื้อสินค้า 7,000 บาท ถึงจะได้รับบัตรสมาชิก เพราะฉะนั้นนะคะให้ลูกค้าซื้อช่วงนี้เลย แล้วก็เมื่อเป็นสมาชิกของ peryosei แล้วนะคะ บิลถัดไปถ้าเกิดซื้อสินค้าครบ 1,000 บาท ก็ลดไปเลย 5% นะคะ ลดทันที 1 ชิ้น 5% เท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นสิทธิประโยชน์นะคะ สิทธิพิเศษต่างๆ มากมายให้กับลูกค้าด้วย ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยตอนนี้นะคะ จะมีผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถซื้อได้หมดก็คือมีทั้งครีมรกม้า พรีเซรั่มกันแดด โอ๊กแนะนำ option นะคะว่าควรจะสั่งยังไง เพราะว่าถ้าซื้อ 3 ตัวนี้มันอยู่ประมาณ 4,700 นะคะ ให้ซื้อกันแดดเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ เราจะเพิ่มอีกแค่ 1,090 บาท เพราะว่ากันแดดเนี่ยมันจะใช้ก็คือ ใช้ carry ก็คือพกออกไปข้างนอก แล้วก็ เอาไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งที่บ้านนะคะ ใช้ตอนแบบว่าหลังจากที่เราทาครีม แบบนี้ก็จะเป็น option แรกที่แนะนำนะคะ option ที่ 2 ก็คือถ้าเกิดว่าใคร ซื้อกันแดด 1 ตลับ แล้วก็อยากจะซื้อเป็นพวกครีมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ซื้อเป็นเซรั่ม เพราะว่าเซรั่มเนี่ยจะใช้เยอะกว่าครีมก็จะหมดก่อน ก็ซื้อเป็นเซรั่มไปแบบนี้ ก็ สำหรับคนที่มีบัตรสมาชิกโอ๊กบอกได้เลยว่าต่อไปในอนาคตของแบรนด์สิทธิประโยชน์สิทธิพิเศษต่างๆ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้โอ๊กไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ